สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ Recap หรือว่ารีวิวหลังเกมการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลมาดามหลุยส์ไทยแลนด์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ของทีมหญิงนะครับ ก็เดินทางกันมาถึงเกมในสัปดาห์ที่ หก นะครับ สัปดาห์รองสุดท้ายของเลกแรกกันแล้วนะครับ คู่ที่เรากำลังจะไป พูดถึงกันต่อไปนี้นะครับ เป็นคู่สำคัญนะครับ ลงเล่นกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเที่ยงนะครับ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall นครราชสีมานะครับ ก็มีการต่อลมหายใจไปลุ้นในนัดสุดท้ายเป็นเดิมพัน ถ้าใครแพ้เนี่ยตกชั้นทันทีนะครับ ใครชนะยังได้ไปลุ้นต่อในเกมสุดท้ายครับ เป็นการเจอกันของนครนนท์ครับ ลงสนามพบกับแอมบิลิฟศรีสะเกษครับ ช่วงที่ผ่านมาครับนครนนท์ครับลงเล่นไป ห้า นัดนะครับ แพ้รวดนะครับ มีอยู่ สอง คะแนนนะครับ จากการได้ สอง เซตมา สอง เกม ขณะที่แอมบิลิฟศรีสะเกษห้า นัด แพ้รวดมีอยู่ หนึ่ง คะแนนจากการได้ สอง เซตมา ตั้งแต่เกมแรกที่เจอกับทางแฮนด์อินแฮนด์รีสอร์ทราชมงคลธัญบุรี วี ซี นะครับ เกมในนัดนี้ครับนครนนท์ครับภายใต้การนำของโค้ชเอ็มธนกิจอินเลียงครับก็ <coughs> จัดผู้เล่นลงสนามดังนี้นะครับมือเซตรัชดาชอ้อนโฉมนะครับ ผู้เล่นบอลเร็วสองคนก็มีทางทิพย์สุดาบัวหลายกับนันทิการธัญภูครับตัวตีจากแดนหลังรัตยากลางโสภาหัวเสาเป็นทางจันทิมานรทัศน์ กับอัมพาสนสุรัตน์นะครับแล้วก็มีลิเบโรเป็นทาง กัญญรัตน์คำวงนะครับ <coughs> ขณะที่ศรีสะเกษครับวันนี้โค้ชไกรสอนกูคำลาไม่มานะครับก็ให้อาจารย์ประโยชน์เนี่ยเป็นคนยืนทำหน้าที่คุมทีมด้านข้างสนามนะครับก็ผู้เล่นหลักๆเนี่ยก็มีในส่วนของ นารีรัตน์บุตรเครือเป็นมือเซตนะครับบอลเร็วก็เป็น ออนปริยากับพรทิพย์นะครับผู้เล่นหัวเสาเป็น ในส่วนของอภิญญาแสงแพงนะครับแล้วก็ ทางมัชชิมานะครับแล้วก็มีกัญญรัตน์ ชัยศรีเป็นผู้เล่นตัวตีจากแดนหลังนะครับผู้เล่นตัวรับอิสระก็เป็นน้องน้ำปฏิพร ปิติไพบูลย์นะครับ <coughs> เกมการแข่งขันในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาว่ากันแบบรวมๆเลยแล้วกันนะเพราะว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยที่ผมอัดคลิปเนี่ยประมาณ หกโมงห้าสิบ เนี่ยใบสกอร์จาก วี ไอ เอส เนี่ยยังไม่ออกเลยนะครับก็เลยโอ้โหเป็นอันว่ามันดูยากนิดนึงว่าว่ามันเป็นยังไงในในส่วนของรายละเอียดหลายเซตอะนะครับคือ ก็เป็นเกมที่ทางแอมบิลิฟศรีสะเกษก็เตรียมตัวมาสู้กับนครนนท์ได้ดีมากๆนะครับคือเล่นในแบบที่มันไม่มีอะไรจะเสียนะครับนครนนท์เองก็เช่นเดียวกันนะครับมาในวันนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเอ่อมันก็เป็นหนทางสุดท้ายและที่จะทำให้นครนนท์เนี่ยได้ต่อลมหายใจแล้วก็ไปลุ้นต่อในเกมสุดท้ายนะครับ มีในส่วนของการ ตกชั้นเนี่ยที่จะต้องตกอย่างเป็นทางการในวันนี้เลยเนี่ยการรอดพ้นเป็นเดิมพันก็ทำให้ทั้งสองทีมใส่กันสุดเหมือนกันนะครับ ศรีสะเกษจริงๆในเซตที่หนึ่งเซตที่สองเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสที่ขึ้นนำนครนนท์ได้อย่างน้อยๆเนี่ยสามคะแนนเนี่ยทั้งสองเซตเลยนะครับแต่มันมันไม่มีความละเอียดในช่วงท้ายนะครับก็เลยทำให้เป็นนครนนท์เนี่ยที่เขาเก็บสองเซตแรกไปได้ก่อนนะครับเอ่อยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ซึ่งน่าเสียดายมากๆนะครับถ้าศรีสะเกษได้มาสักเซตหนึ่งเนี่ยก็ทำให้โอกาสของศรีสะเกษเนี่ยมีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะได้เหมือนกันนะครับหลักๆแล้ว นครนนท์เนี่ย วันนี้มีผู้เล่นหลายคนที่ถือว่า เล่นเกมรับได้ไม่ดีนะครับทั้งจันทิมาเองหรือกาฟิลอัมพาสมสุรัตน์เองแต่เขาก็ยังมีตัวเปลี่ยนนะครับมีทางวิศรุตาเนี่ยคอยลงมาช่วยรับบอลบ้างนะครับอาจจะยังไม่ได้ถือว่าเป๊ะอะไรมากแต่มันก็ยังมีคนคนคอยลงมาช่วยแล้วก็ออกไปพักดูเกมตรงนี้มันก็ทำให้ทางนครนนท์เนี่ยเขาถือว่ามีตัวเลือกมากกว่านะครับส่วนศรีสะเกษเนี่ย วันนี้ ต้องยอมรับตรงๆว่าอภิญญาแสงแพงเนี่ยนะครับผู้เล่นมือซ้ายของทีมเนี่ยที่เป็นตัวตีคะแนนหลักในช่วงก่อนหน้านี้มันเล่นไม่ออกนะครับก็ทำคะแนนได้บ้างแต่ว่าไม่เยอะเท่าที่ควรเหมือนในนัดที่ผ่านๆมาซึ่งเปรียบกับเกมสำคัญแบบนี้เนี่ยถือว่าทีมเสียหายนะครับคะแนนหลักๆเนี่ยมันไปพึ่งพาที่ทางกัญญารัตน์ชัยศรีซึ่งก็ลูกเคาะลูกหยอดลูกโอ้โหตีทัชลูกเล่นกับบล็อกอะไรเนี่ย skill ของทาง กัญญารัตน์เนี่ยวันนี้ก็มาเต็มเหมือนเดิมนะครับก็ช่วยทีมได้เยอะมากนะครับศรีสะเกษเอาคืนได้ในเซตที่สามนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบคะแนนเซตนี้เป็นเซตที่ศรีสะเกษเนี่ยก็คือรูปแบบเกมมันคล้ายๆกับสองเกมแรกหมดเลยเพียงแต่ว่าเซตนี้เนี่ยศรีสะเกษเขาไปม้วนเดียวทีเดียวจบนะครับคือในช่วงเซตที่หนึ่งเซตที่สองเนี่ยไปพลาดช่วงปลายหมดเลยทำให้เหมือนนครนนท์เนี่ยปาดได้หมดเลยในช่วงสองเซตแรกนะครับเซตที่สามครับศรีสะเกษก็ ตื้อนครนนท์มาเรื่อยๆนะครับมีจังหวะนำบ้างจังหวะตามบ้างก็พยายามที่จะตื้อแล้วก็ ก็ในมุมก็คิดว่าน่าจะลากไปจนถึงเข้าช่วงท้ายอาจจะไปช่วงดิวได้แต่กลายเป็นว่าความละเอียดก็ยังไม่พอครับช่วงท้ายของ เซตที่สี่เนี่ยนะครับโอ้ทางนนท์เนี่ยได้ทางน้องจามิกรแคนแก้วเนี่ยน้องออมออมใช่ไหมฮะก็ทำคะแนนวันนี้ถือว่าลงมาแล้วก็ช่วยทีมได้เยอะมากนะครับฝ่าความกดดันก้าวพยายามที่จะ ยกระดับตัวเองว่าสามารถเล่นลีกอาชีพได้ก็ถือว่าทำได้ดีมากเป็นหมากที่ทางโค้ชเอ็มเลือกใช้แล้วก็ถูกจุดเหมือนกันนะครับเพราะว่า ชมพู่วรัทยาเนี่ยเหมือนจะหายไปตั้งแต่ในช่วงกลางเซตที่สองนะครับเปลี่ยนให้ทางออมออมมาตีบีหลังแล้วก็ทำได้ดีคะแนนน่าจะเกือบเกือบสิบอยู่นะครับแต่ผมยังไม่เห็นใบสกอร์ก็เลยบอกไม่ได้ว่าว่าคะแนนเท่าไหร่นะครับก็เป็นเป็นตัวแปรอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญเหมือนกันที่ช่วยทีมนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องชมเชยเลยก็คือทิพย์สุดาบัวหลายครับเกมหน้าตะข่ายทั้งบล็อกทั้ง ตีทั้งลูกไหลหลังเล่นร่วมกับทางนันทิการธัญภูหรือว่ากัญญาณัฐพลมศรีในบางโอกาสเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากนะครับก็ ทำให้ทางนครนนท์เนี่ยเก็บเซตที่สี่ไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้าคะแนนนะครับโดยที่ได้ลูกปิดฉากของทางน้องชมพู่รัตยากลางโสภาที่เซตที่สี่เนี่ยช่วงกลางเกมเนี่ยลงไปแทนน้ำตาลรัชดานะครับไป เป็นมือเซตนะครับแล้วก็เล่นบอลจังหวะสองตีไปท้ายคอร์ตก็เป็นคะแนนเกมเซตและแมตช์ให้กับนครนนท์เนี่ยเอาชนะทางศรีสะเกษไปได้นะครับสามต่อหนึ่งเซตสกอร์ครับยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบต่อยี่สิบห้าและ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ก็เก็บสามคะแนนเต็มสำหรับทางนครนนท์เป็นการคว้าชัยชนะนัดแรกในฤดูกาลนี้นะครับทำให้สถิติตอนนี้ก็ลงแข่งหกเกมนะครับชนะหนึ่งแพ้ห้ามีห้าคะแนนนะครับขณะที่ทาง แอมบีลีฟศรีสะเกษแพ้หกนัดรวดนะครับมีหนึ่งคะแนนตกชั้นอย่างเป็นทางการนะครับแม้ว่าทั้งสองทีมยังมีโปรแกรมเหลือในเกมสุดท้ายนะครับโดยที่ทางนครนนท์เนี่ยจะลงสนามพบกับแฮนด์อินแฮนด์รือสอราชมงคลธัญบุรี วี ซี ในวันอาทิตย์ที่ห้ามกราคมนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกา เป็นคู่ปิดเล็กแรกด้วยนะครับขณะที่แอมบีลีฟศรีสะเกษเขาก็มีโปรแกรมจะเจอกับแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วี ซี ซึ่งก็เป็นเกมที่ไม่มีผลต่อทางแอมบีลีฟแล้วแต่ว่าในทางของแก่นนครเนี่ยก็ยังมีผลที่ยังต้องการเอาชนะเพื่อที่จะเดินหน้าไปต่อให้ได้ให้มันจบๆนะครับเอ่อโดยรวมผมขออนุญาตพูดอีกทีแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยศรีสะเกษเนี่ยขาดความละเอียดนะครับแล้วก็ขาดวิญญาณเพชฌฆาตในการปิดเซตในแต่ละเซตเลยแหละนะครับช่วงปลายเนี่ยจริงๆมันควรจะดีกว่านี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ศรีสะเกษเนี่ยวันนี้พลาดท่าไปก็คือเกมรับในหลายๆครั้งเนี่ยการยืนโซนเนี่ยมีปัญหานะครับอย่างน้องน้ำปฏิพรเนี่ยที่หายจากทีมไปสี่เกมนะครับเล่นตั้งแต่เกมแรกกับไฮแนนแล้วก็น้องก็กลับไปที่เชียงใหม่พอมาวันนี้เนี่ยถือว่ายังยังมีปัญหาในการรับบอลกับเพื่อนอยู่การยืนตำแหน่งในแต่ละครั้งเนี่ยยังมีผิดพลาดเล็กน้อยในการรับบอลนะครับแล้วก็ทางศรีสะเกษเนี่ยตัวเปลี่ยนเขาไม่มีจริงๆนะครับเขาเขามีผู้เล่นที่ทำคะแนนหลักก็คือ มัชชิมาใช่ไหมฮะแสวงผลกัญญารัตน์ชัยศรีแล้วก็ อภิญญาแสงแพงมันมีเท่านี้จริงๆสำหรับบอลหลักนะครับตัวสำรองเนี่ยไม่มีใครที่สามารถที่จะลงมาแล้วช่วยทีมได้นะครับขณะที่บอลเร็วก็ถือว่ามาเป็นพักๆครับยังไม่ไม่ไม่ใช่จุดเด่นของทางศรีสะเกษอยู่แล้วก็เลยมันไม่เพียงพอจริงที่จะเอาชนะนครนนท์ให้ได้ในวันนี้ซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่ นนท์เองก็ ไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมมากแต่วันนี้น้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจนะครับเพราะมันเป็นโอกาสสุดท้ายจริงๆนะครับนนท์เองวันนี้ก็ถือว่า ยังมีผู้เล่นหลายคนนะครับที่ที่อาจจะยังไม่ได้เข้าฝัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า สิ่งที่เหนือกว่าศรีสะเกษเนี่ยก็คือเขามีตัวเปลี่ยนนะครับมีตัวคอยลงมาช่วยแล้วก็ให้ให้ตัวหลักเนี่ยออกไปพักออกไปนั่งดูเกมออกไป ดูข้อผิดพลาดของตัวเองบ้างมันได้มีจังหวะพักสักแป๊บนึงเนี่ยมันก็ถือว่ามีโอกาสที่ลงมาแล้วก็จะช่วยพลิกสถานการณ์ให้กับทีมได้นะครับยังมีความหลากหลายมากกว่าครับสำหรับทางด้านของนนท์นะครับแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของบอลสั้นเนี่ยนะฮะก็วันนี้ต้องชมเลยนะครับทิพย์สุดาแล้วก็นันทิการก็ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ตัวตีอย่างอัมพาก็ถือว่าระเบิดบล็อกได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่ก็น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดในรอบปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับทางอัมพาสนสุรัตน์ในปีนี้นะครับสุดท้ายก็เลยเป็นชัยชนะของนครนนท์ไปไปลุ้นต่อในเกมหน้ากับแฮนด์แฮนด์รือเสาะซึ่งจริงๆเขาก็ต้องรอผลในคู่วันวันอาทิตย์นะครับระหว่างทางด้านของแฮนด์แฮนด์รือเสาะกับนครปฐมนะฮะถ้าทางนครปฐมชนะแฮนด์แฮนด์ได้เนี่ย เกมที่เขาเจอกับแฮนด์อินแฮนด์เนี่ยก็โดยตรงเลยนะครับ ชนะก็จบเหมือนกันก็น่าจะแต้มแซงแฮนด์อินแฮนด์นะครับ ส่วนถ้าแฮนด์อินแฮนด์ชนะนครปฐมได้ ทางนนท์เองก็ต้องชนะแฮนด์อินแฮนด์แล้วก็ไปลุ้นผลให้ทางนครปฐมเนี่ยถือว่าแพ้ขอนแก่นไปเลยนะครับ แพ้ขอนแก่นให้ยิ่งขาดยิ่งดีนะครับ ซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวไปว่ากันในส่วนของสถิติ แล้วก็อันดับตัวเลขบนตารางคะแนนที่ต้องมาลุ้นกันในเกมสุดท้ายครับ